เพื่อนๆคะน้องมัดไหมนะคะ แต่งตัวโกโกวาเห็นไหมตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะแต่น้องมัดไหมนะคะ ไม่ได้เป็นโกโกวาธรรมดาเพราะน้องมัดไหมเป็นโกโกวากระต่ายดูสิข้างบนน้องมัดไหมใส่ไม้ครอบผมกระต่าย เนี่ยก็เนี่ยมีกระต่ายตัวเนี้ยชอบมาวุ่นวายตลอดเลยแต่น้องมัดไหมก็น่ารักดูนะกระต่ายกับเต่าดักเป๊กดักเป๊กโกโกวากระต่ายให้ <laughs> โกโก ชุดโกโกวาที่หนูอยากแช่ได้ใช่ไหม ไม่มาแล้ววัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกตาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่ซื้อนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยถามด้วยความสงสัย คือพ่อไม่ได้มาจากที่วัดว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอซื้อมาจากโลตัสมาให้ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชยคุณพ่อเอามาจากวัดแน่ๆเลยอ่ะ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ดาชุดโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา ที่น้องมัดใหม่นะคะ ไม่ได้ลงคลิปใหม่ๆเพราะน้องมัดใหม่นะคะ เตรียมตัวสอบแล้วนี้นะคะ น้องมัดใหม่ก็สอบเสร็จแล้วด้วยนะคะเลยมาถ่ายคลิปใหม่ ๆ ได้ น้องมัดใหม่เป็นแมวดูสิร้องเมียวเมียวเมียวอยากกินปลาทู แล้วก็ วันนี้นะคะน้องมัดใหม่นะคะ มาตลาดนะคะ น้องมัดใหม่นะคะ อยู่บนรถขอให้เพื่อนๆ ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งดีนะคะ